สวัสดีค่ะ วิดีโอวันนี้นะคะทรายจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ Moisturizer นะคะของ Estee Lauder ค่ะ จริงๆแล้วเขาก็มีหลายลายนะคะ แต่ว่าลายที่เราจะมาโฟกัสพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกันในวันนี้เนี่ยจะชื่อว่า Revitalizing Supreme Plus นะคะ เป็นคอลเลกชัน Moisturizer ที่มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ตัวค่ะ หลายคนถ้าเกิดว่าไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนนะคะ ไปที่เคาน์เตอร์อาจจะงงนิดนึงว่าเอ๊ะเราต้องเลือกตัวไหนดีนะคะ เพราะว่ามันก็มีหลายๆสูตรเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยไม่งงอีกต่อไปแน่นอนค่ะ สามารถที่จะแบบพุ่งตัวไปที่เคาน์เตอร์แล้วก็เลือกชิ้นที่ตัวเองคิดว่าเหมาะกับผิวของตัวเองได้เลยนะคะ พูดถึงกลุ่ม Revitalizing Supreme Plus Collection ก่อนนะคะ ลายนี้เนี่ยเขาก็จะเกี่ยวกับ anti aging นะคะทุกคน แน่นอนว่าความเป็น moisturizer นะคะ เขาก็จะเด่นในเรื่องของการให้ความชุ่มชื้นกับผิวอยู่แล้วเนาะทุกคน แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาในส่วนของ anti aging นะคะ ก็คือการเน้นในเรื่องของการเสริมประสิทธิภาพของคอลลาเจนในผิวของเรานะคะ ให้ผิวของเราดูอ่อนเยาว์และกระชับนะคะ ใน สาม ส่วนสำคัญบนใบหน้าค่ะ มีอะไรบ้างก็คือพวงแก้มของเรานะคะ เขาเรียกว่า Apple Cheek ตรงนี้นะคะ แล้วก็ร่องยิ้มนะคะ หรือว่าหลายๆคนอาจจะเรียกร่องน้ำหมากหรืออะไรก็ตามนะคะ ตรงส่วนนี้นะคะ เวลาที่เรายิ้มมันจะขึ้นร่อง ยิ่งมีอายุก็จะยิ่งร่องเยอะนะคะ และไอ้ร่องตรงนี้เนี่ยมันทำให้หน้าเราดูแก่ทุกคน ถ้าเพื่อนไม่เชื่อนะคะ ลองถ่ายรูปแล้วก็เอาไปเข้าแอปนะเหมยตัวอะไรก็ได้ แล้วลองลบร่องยิ้มออกนะคะ หน้าตึงหน้าเด็กขึ้นมาทันทีนะ และส่วนสุดท้ายก็คือกรอบหน้าของเรานะคะ เขาจะเข้ามาช่วยทำให้มันชัดขึ้นนะคะ ชัดขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าทาครีมอันนี้ไปแล้วแบบหน้า V shape เป็นหน้าที่แบบทรงกรามขึ้นเป๊ะอะไรแบบนี้ อันนั้นคือต้องลดน้ำหนักนะเพื่อนๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือมันจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าผิวมันไม่หย่อนคล้อยนะคะ มันดูกระชับดู firm ขึ้น ในส่วนของคอนะคะ ก็ช่วยด้วยเหมือนกัน แต่ว่าการจะช่วยคอได้เพื่อนๆต้องทาที่คอด้วยนะคะ ไม่ใช่ทาหน้าเราจะไปหวังว่าคอจะตึงกระชับด้วยเนี่ยไม่ได้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง benefit ที่จะได้ไปนะคะ ก็คือเรื่องของพวกริ้วรอยเล็กๆนะคะร่องตื้นต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ดูจางลงนะคะ มอยเจอไรเซอร์ในไลน์นี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ สูตรค่ะ และ สี่ สูตรนี้นะคะ จะมีส่วนผสมหลักๆที่เหมือนกันนะคะ อยู่ สาม ส่วนผสมค่ะ เดี๋ยวทรายขออธิบายในเรื่องของส่วนผสมหลักก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันเป็นหัวใจหลักสำคัญของไลน์นี้นะคะ ไม่ว่าเพื่อนจะเลือกใช้มอยเจอไรเซอร์สูตรไหนก็ตาม มันก็จะได้ benefit ในเรื่องส่วนผสมหลักตัวนี้ไปด้วย ส่วนผสมแรกนะคะ จะเป็นส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของ antioxidant นะคะ หรือว่าการชะลอไม่ให้ผิวของเรานั้นแก่ก่อนวัยนั่นเองนะคะ การที่มีสารอนุมูลอิสระเยอะๆในผิวเนี่ยยังไงผิวก็จะดูแก่มากๆนะคะ เพราะฉะนั้น เราจะได้ยินคำว่า antioxidant antioxidant บ่อยมากๆในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรือเป็นเรื่องของสกินแคร์ก็ตาม ในส่วนของ Estee Lauder Revitalizing Supreme Plus นะคะ เขาก็จะมีสารสกัดที่ชื่อว่า Moringa Extract ค่ะ หรือว่าถ้าเป็นภาษาไทยก็คือสารสกัดจากมะรุมนะคะ สารตัวนี้เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Estee Lauder ด้วยนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติในการช่วยฟื้นบำรุงนะคะ แล้วก็ปกป้องผิวจากมลภาวะต่างๆ ที่เราต้องเผชิญในทุกๆวัน มะรุมเนี่ยเป็นพืชที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งชีวิตนะคะ เขาจะมีไขมันแล้วก็โปรตีนของเขาเนี่ยที่อุดมไปด้วยประสิทธิภาพสูงมากๆนะคะ ในแง่ของสกินแคร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เข้ามาช่วยทำหน้าที่เหมือนการเปิดสวิตช์ให้กับการบำรุงผิวของเราค่ะ ส่วนผสมถัดมานะคะ ส่วนผสมที่สองชื่อว่า Collagen Boosting Technology ค่ะ เป็นส่วนผสมที่นักวิทยาศาสตร์ของ Estee Lauder คิดค้นและพัฒนาขึ้นมาเองนะคะ ส่วนผสมนี้นะคะก็จะมาช่วยเน้นเรื่องความกระชับของผิวค่ะ ให้ผิวของเราดูแน่นดูอิ่มดูฟูดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ และส่วนผสมสุดท้ายนะคะก็คือ Hibiscus Egg Fractions นะคะ จะช่วยในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวนะคะ เข้าไปเสริมสร้างในส่วนของอิลาสตินในผิวของเรานะคะ ให้ความยืดหยุ่นตามธรรมชาติคอลลาเจนตามธรรมชาติเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ดี ตัวนี้เป็นส่วนผสมใหม่นะคะ เป็นสารสกัดจากดอกชบาค่ะ ประเทศแถบเราเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกับดอกชบาโดยเฉพาะในบ้านเราดอกชบาเยอะแยะมากเลยนะคะ แต่เราอาจจะคิดว่าเขาเป็นแค่ดอกไม้เพื่อความสวยงาม จริงๆแล้วทาง Estee Lauder นะคะ ก็เห็นว่าดอกชบาหนึ่งดอกเนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ เขาก็เลยนำเอาดอกชบาทั้งดอกนะทุกคน หนึ่งดอกเนี่ยมันจะมีส่วนประกอบเยอะแยะไปหมดนะคะ คือปกติแล้วเวลาที่เขาเลือกเอาพืชดอกไม้เอาอะไรก็ตามมาทำเป็นส่วนประกอบของสกินแคร์เนี่ย ส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะมุ่งไปที่ส่วนประกอบเดียวอย่างเช่น ฉันจะเอาแต่เกสร ฉันจะเอาแต่กลีบอะไรแบบเนี้ย ในส่วนประกอบของเขาเนี่ยมีทั้งหมด แปด ส่วนเขาใช้ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่แตกต่างกันในแต่ละส่วน คือแต่ละส่วนมันจะมี benefit สำคัญสำคัญของเขาที่สามารถเอามาจับรวมกันแล้วทำให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ก็ยังมี story ในการเก็บในการทำอีกนะคะ คือดอกชบาเนี่ยจะต้องเป็นดอกชบาที่เก็บตอนที่บานตอนเช้าๆ และเก็บด้วยมือเท่านั้น หลังจากเก็บด้วยมือปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไปทำให้มันแห้งนะคะ อย่างไวอย่างเร็วที่สุด เพื่อรักษาคุณสมบัติของเขาให้อยู่ในจุดที่สูงที่สุดก่อนที่จะเอามาสกัดทำเป็นส่วนประกอบหลักใน Estee Lauder Revitalizing Supreme Plus นี้นะคะ เวอร์มากแม่ แล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะ คือใช้เวลาตั้งแต่เก็บเกี่ยวยันทำออกมาเสร็จเรียบร้อยเป็นสารสกัดที่พร้อมจะไปสกัดเป็นครีมของเราเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมดนะคะ กับดอกชบาหนึ่งดอกเนี่ย แปดสิบสาม วันเลยค่ะ benefit หลักๆของเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทีนี้แต่ละตัวแต่ละสูตรนะคะ เขาก็จะแยกออกไปอีกว่าอันไหนตอบโจทย์ของใครมากกว่ากันนะคะทรายจะไล่ไปตั้งแต่ตัวระดับ basic เลยที่ถ้าใครจะมองหามอยเจอไรเซอร์ที่เป็น anti aging ของ Estee Lauder เนี่ย ต้องไม่พลาดตัวนี้นะคะ Estee Lauder Revitalizing Supreme Youth Power Creme นะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือน Basic ของเขานะคะ คือใครก็ตามที่อยากจะลองใช้เจ้าตัว Moisturizer ในลายนี้นะคะ ก็จะต้องเล็งมาที่ตัวนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวหลักของเขาเลย จะดึงเอาส่วนผสมสำคัญทั้งหมด สาม ตัวที่ไซเล่าไปเมื่อกี้นะคะ เป็นส่วนประกอบหลักในนี้นะคะ แล้วก็ Benefit ทั้งหมดทั้งมวลก็คือรวมอยู่ในนี้เลย สิ่งที่คนพูดถึงเยอะที่สุดก็คือในเรื่องของเนื้อครีมนะคะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อที่มีความเข้มข้นนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ความเข้มข้นแบบความหนาเหนียวอะทุกคน แต่มันจะเป็นความเข้มข้นแบบแน่น firm เราเกลี่ยลงไปบนผิวเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเจ้าตัวเนื้อครีมเนี่ยมันโอบรัดไปบนผิวของเรานะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากหน่อยเนี่ยมันจะสามารถเอามาเป็น massage cream ได้ด้วยนะคะ มันจะเป็นเนื้อลักษณะแบบนั้น ก็เลยจะเป็นที่ชื่นชอบนะคะสำหรับคนที่มีผิวผสมหรือผิวค่อนข้างแห้งหน่อยนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาให้ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเนื้อเนี้ยมันยังแบบว่าแอบหนักไปหน่อยสำหรับผิวเราหรือว่ารู้สึกว่ามันแบบเข้มข้นเกินไป เขาก็มีอีกเนื้อสัมผัสหนึ่งนะคะที่ออกมาใหม่ค่ะ ตัวนี้ออกมาเอาใจผิวคนเอเชียโดยเฉพาะด้วย เพราะว่าได้รับการพัฒนาวิจัยที่เอเชียนะคะที่ญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้ชื่อว่า Revitalizing Supreme Plus Youth Power Soft Creme นะคะ ต่างกันแค่นี้แหละค่ะ ตัวนี้เป็น Soft Creme ตัวนี้เป็นเครมนะคะ ส่วนผสมหลักส่วนประกอบหลักเนี่ยเหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่ามันจะแตกต่างในเรื่องของเนื้อผลิตภัณฑ์ค่ะ ตัวนี้เนื้อจะออกแบบมาให้บางเบาเป็นพิเศษ ให้เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราให้เหมาะกับผิวของคนเอเชียค่ะ คนเอเชียใช้ก็เลยจะชื่นชอบตัวนี้เป็นพิเศษไซอยากบอกว่าตัวไซเองจากที่ได้ลองทั้งสี่เนื้อนะคะ ตัวเองก็ชอบอันนี้มากๆเหมือนกัน คือมันทาง่ายค่ะ มันสบายผิวกับอากาศบ้านเรานะคะ แล้วก็ส่วนตัวไซมองว่าเนื้อนี้นะคะ เหมาะกับการที่จะใช้ในตอนกลางวันแล้วต่อด้วยเมคอัพอะค่ะ คือมันไม่ไปกวนเมคอัพไม่ไปทำให้เมคอัพมัน cakey หรือมันเละหรือมันแบบมีความมันเร็วอะไรแบบนี้ไม่เป็นนะคะ เนื้อเขาดีมากจริง แต่จริงๆแล้วนะคะ Revitalizing Supreme Plus Youth Power Cream ทั้งสองตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อปกตินะคะ หรือว่าเป็นเนื้อ Soft Cream ก็ตาม มันสามารถใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ เพื่อนๆเลือกจากเนื้อสัมผัสที่เรารู้สึกว่าเราทาไปบนผิวแล้วมันแบบเฮ้ยมันใช่กับผิวของเรานะคะ อย่างบางคนที่เป็นคนที่ผิวแห้งมากๆเนี่ยเขาก็อาจจะชื่นชอบเป็น Youth Power Cream ปกตินะคะ แต่สำหรับคนที่เป็นแบบผิวผสมหรือว่าผิวมันอะไรแบบนี้ถ้ามาทางฝั่งเนี้ยก็จะน่าจะชื่นชอบมากกว่า แต่ว่าทรายบอกเลยนะว่าทรายเป็นคนผิวแห้งมากๆใช่ไหมทรายก็แอบชื่นชอบอันนี้นะ แต่จริงๆก็คือใช้ได้ทั้งสองอันแหละ แต่ก็รู้สึกว่าอันนี้นะคะแอบเชียร์มากกว่านิดนึง <laughs> ตัวต่อมานะคะที่เราจะมาดูกันก็จะเป็นตัวที่สามนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวพิเศษที่ทำออกมาเฉพาะเป็น night cream เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Estee Lauder Revitalizing Supreme Plus Night นะคะ ชื่อบอกเลยว่าใช้กลางคืนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้น ตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะทำออกมามีความเข้มข้นสูงนะคะ จะเป็นเนื้อที่แตกต่างจากตัวที่ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนไปแบบชัดเจนเลยค่ะทุกคน เนื้อจะมีความแน่นนะคะ ออกแบบมาเพื่อที่จะโอบอุ้มผิวของเราในช่วงเวลากลางคืนนะคะ กลางคืนเวลาเรานอนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรานอนเฉยๆนะทุกคน เพราะว่าผิวของเราเนี่ยยังต้องเผชิญกับมลภาวะต่างๆรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นอากาศนะคะ อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงไประหว่างที่เรานอนนะคะ รวมไปถึงเวลาที่เรานอนเราไม่ได้นอนนิ่งๆเฉยๆถูกไหมทุกคน เรามีการแบบสะบัดปัดไปมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นผมไม่ว่าจะเป็นผิวสัมผัสกับพวกผ้าปูที่นอนผ้าห่มหมอนอะไรต่างๆ มันยังต้องเผชิญอะไรที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ดังนั้นตอนที่เราหลับเนี่ยเจ้ามอยเจอไรเซอร์สูตรกลางคืนตัวนี้นะคะ ก็จะมาช่วยในการลดการสูญเสียความชุ่มชื้นของผิวให้กับเราช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ ตัวนี้หลายคนบอกว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันชัดเจนมากๆในเรื่องของความกระชับนะคะทรายเองก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันค่ะ คือตัวนี้พอเราใช้ตอนกลางคืนนะคะ ด้วยความที่เนื้อของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแน่น คนอื่นอาจจะไม่รู้สึกแต่ทรายรู้สึกว่าเวลาใช้เราจะต้องมีการนวดให้มันซึมเข้าสู่ผิวอะไรแบบนี้มันก็เลยเหมือนเป็นการบังคับไปไกลๆในตัวว่าเราจะต้องนวดหน้านิดนึงนะคะ และการนวดหน้าเนี่ยมันเป็นการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนในผิว กระตุ้นกล้ามเนื้อกระตุ้นการทำงานการไหลเวียนเลือดต่างๆอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราได้นวดในทุกๆวันเนี่ยมันอาจจะช่วยในเรื่องของความกระชับด้วยส่วนหนึ่งเหมือนการออกกำลังกายผิวของเราอะค่ะ แต่ว่าพอมาดูที่ส่วนผสมหลักๆของตัว Night Cream ตัวนี้นะคะ เขาใส่มาแบบแน่นมากทุกคนถ้าเทียบกับสูตรอื่นๆนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นเหมือนอาหารผิวแบบจริงจังค่ะ ทั้งเจ้าตัว Moringa Extract นะคะ ที่ใส่เข้ามาแบบ double คูณ สอง เท่ามาเลยนะคะ ยังเพิ่มสารสกัด Sea Lavender Flower Extract แล้วก็ Hyaluronic Acid อีก สอง เท่าเข้ามาด้วยนะคะ เรียกว่า double กันไปเลย มิน่าล่ะพอใช้แล้วถึงได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลชัดเจนไวมากนะคะ อันนี้เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำเพื่อนๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆสะดวกในการแยกใช้ครีมแบบว่ามีครีมกลางวันและครีมกลางคืนเนี่ยทรายแนะนำให้ลองเจ้าตัว Night ดูนะคะ น่าจะประทับใจ แล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ Revitalizing Supreme Plus Bright นะคะ ตัวนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว Bright นะคะ ก็คือเรื่องของความกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็จะมาตอบโจทย์ของคนที่มองหา Moisturizer ที่เป็น anti aging นะคะ แล้วก็เพิ่ม benefit ในเรื่องของการช่วยให้ผิวของเราดูกระจ่างใส มีความ luminous มีความ glow มีความ radiance นะคะ ก็จะเป็นตัวสูตร Bright นั่นเอง ตัวนี้มีเทคโนโลยีนะคะที่ไม่มีในสูตรอื่นๆค่ะ เป็นเทคโนโลยีเฉพาะนะคะ ชื่อว่า ไฟว์ วัน วัน เอ เอ Target Technology นะคะ ส่วนผสมของเทคโนโลยีนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว Beauty Berry ค่ะ บวกกับวิตามินซีนะคะ ก็จะเข้าไปจัดการในเรื่องของเม็ดสีผิว เรื่องความหมองคล้ำทำให้สีผิวของเราดูสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ใช้ได้ทั้งเช้าและเย็นเหมือนเหมือนกันนะคะ เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อแบบกลางๆนะคะ เป็นเนื้อครีมที่แบบใช้ง่ายทาง่ายนะคะ แต่จากที่อธิบายมานะคะ คือทรายเทียบกันในทั้งหมด สี่เนื้อ สี่สูตรนี้นะคะ แต่ถ้าเอา สี่เนื้อ สี่สูตรเนี้ยไปเทียบกับครีมอื่นๆ ทั่วๆไปอะไรแบบเนี้ย มันอาจจะเป็นเนื้อสัมผัสที่ค่อนข้างสบายผิวหมดเลยทั้ง สี่ สูตรนะคะ คือไม่ได้มีตัวไหนที่แบบว่าหนาหนืดจนแบบว่าปาดไม่ไปหรือ blend ไม่ออกอะไรแบบนี้ไม่มีนะคะ ต่อให้เป็นตัว Youth Power Creme ที่รู้สึกว่ามันน่าจะแน่นที่สุดแล้วในบรรดาทั้ง สี่ สูตรเนี่ย แต่พอเวลาที่เรา blend บนผิวนะคะ เกลี่ยออกไปแล้วเนี่ย มันก็ค่อนข้างสบายผิวมากเหมือนกันนะคะ ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันจะแบบหนาหนักนั่นนี่นู่นไหม ก็จะบอกเลยว่าทั้ง สี่ สูตรไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันเป็นขนาดนั้นนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีเนื้อสัมผัสบางเนื้อสัมผัสที่มันแบบค่อนข้างบางเบาเป็นพิเศษพอมาเทียบกันแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเอออันนี้ดูหนาอันนี้ดูบางๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลือกที่ชอบเลือกที่ใช่นะคะแล้วก็แน่นอนว่าความ Estee Lauder นะคะ เจ้าผลิตภัณฑ์ในกลุ่ม Revitalizing Supreme Plus Collection นี้นะคะ ไม่มีส่วนประกอบดังต่อไปนี้ที่หลายๆคนเกรงกลัวนะคะ ก็คือไม่มีพาราเบนค่ะ ไม่มีพาทาเลตนะคะ ไม่มี mineral oil ไม่มี oil ไม่มีโซเดียมลอเรตซัลเฟต ไม่มีซัลไฟต์ไม่มีปิโตรลาทัม และไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ และเพื่อความปังในการใช้งาน Moisturizer ของ Estee Lauder กลุ่มนี้นะคะ เขาก็แนะนำว่าควรจะใช้คู่กันกับ Estee Lauder Advanced Night Repair หรือว่า เอ เอ็น อาร์ Serum ที่ไซน่าจะพูดถึงให้เพื่อนๆฟังบ่อยๆ ว่าไซเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟน เอ เอ็น อาร์ Serum เหมือนกัน ตัวนี้เป็น Basic Serum ที่ไซมีติดบ้านอยู่เป็นประจำนะคะ ก็คือมันเป็นเซรั่มตัวที่เรารู้สึกว่าแบบเราใช้แล้วเราสบายใจเราอุ่นใจนะคะ ไปดูรีวิวย้อนหลังได้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ search เลย feonalita Estee เอ เอ็น อาร์ นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วเพื่อนๆก็ไม่มีความงงอีกต่อไปแล้วเนาะสำหรับการเลือกใช้ Revitalizing Supreme Plus Collection ของ Estee Lauder นะคะ แต่เราจะไปหาซื้อได้ที่ไหน โอ้ อันนี้ง่ายมากค่ะ เพราะว่า Estee Lauder มีช่องทางการขายเยอะมากๆนะคะทุกคน หลักๆเลยก็คือที่เว็บไซต์นะคะ estee lauder dot co dot th นะคะ เป็นการส่งตรงจาก Estee Lauder ประเทศไทยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของก๊อปของปลอมของเลียนแบบใดๆ ไม่ต้องกลัวนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Estee Lauder ทุกสาขานะคะ รวมไปถึง Lazada ก็จะมี Official Store ของเขาเหมือนกัน Eve and Boy Sephora ก็มีนะคะ คือมีหลายที่มากๆทุกคน สะดวกที่ไหนไปที่นั่นเลยนะคะ อ๋อ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เคยใช้เจ้า Revitalizing Supreme Plus อยู่แล้วนะคะ ก็จะบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยเขาเป็น packaging ใหม่นะคะ packaging ใหม่ของเขาเนี่ยมัน Eco Friendly ค่ะมากขึ้น คือมันเป็นเทรนด์ตอนนี้แหละที่สกินแคร์ต่างๆเนี่ยจะหันมามองในเรื่องของลดการใช้ขยะนะคะ ก็คือมันสามารถเอาไปหมุนเวียนรีไซเคิลได้นะคะ ตัว packaging ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ อันนี้ทำมาจากแก้วนะคะ แก้วก็เลยจะเอาไปรีไซเคิลใช้ใหม่ได้นะคะ แล้วก็ข้างในเนี้ยเพื่อนๆสามารถซื้อเป็น refill ได้นะคะ มันจะสามารถแกะตรงนี้ออกมาได้นะคะ แล้วก็เราสามารถซื้อแค่เฉพาะตัว refill มาเติมได้ มีขายที่เคาน์เตอร์เหมือนกัน ก็จะสามารถประหยัดเงินไปได้อีกประมาณ หกร้อย บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะทรายจะมีอะไรดีๆแบบนี้มาอัปเดตมาแนะนำกันอีก เพื่อนๆอย่าลืมติดตามนะคะ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ทรายด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย